ครูพงษ์ลำเลียงโคนบุกขึ้นไปครับ ชอชิงห้า จังหวะนี้อาชาขยับขุน มาชอช้างสาม ครูพงษ์มองเห็นแต้มโจมตี จึงกินแลกเม็ด รุก ฝ่ายอาชาต้องใช้โคนกิน แต้มบุกโจมตีของครูพงษ์ก็คือ นำโคนบุกเข้าไป แลกกับเบี้ย โจมตีเบี้ยตัวนี้นะครับ ถ้าคู่ต่อสู้กิน ครูพงษ์จะนำม้านะครับ กินรุก คาดกินเรือนะครับ ฝ่ายอาชาตัดสินใจไม่กินโคนนะครับ นำเรือมาผูกเบี้ย พอถึงจังหวะนี้ ครูพงษ์โจมตีทันทีด้วยการใช้โคนนะครับ กินเบี้ยไล่เรือ เตรียมนำม้ารุกคาดกินเรือนะครับ รุกที่ตานี้นะครับ บังคับ อาชาใช้เรือกิน ถ้าหากครูพงษ์นำม้ากินเรือ ฝ่ายอาชานำโคนขึ้นมากิน หมากของอาชาจะดีขึ้นนะครับ เป็นสองโคนสู้เรือนะครับผม ดังนั้นครูพงษ์จึงยังไม่กินเรือนะครับ นำเรือที่จอแปดไปเกาะโคน จังหวะนี้ฝ่ายอาชาตัดสินใจ ใช้เรือกินเบี้ย ไล่ม้านะครับ ครูพงษ์นำม้า ที่งอหกไปรุกครับ ตรงนี้อาชาอาจจะต้องหลบขุนให้ดีๆนะครับ แต่ทว่าฝ่ายอาชาตัดสินใจใช้เรือกินแลกม้าครับผม ซึ่ง ครูพงษ์มองว่าไม่ดีเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่าจะเป็นรอง สักหมากนะครับ ครูพงษ์ใช้ม้ากินรุกครับ ฝ่ายอาชาตัดสินใจขยับขุนมาไล่เรือ ซึ่งเป็นฝ่ายเสียเปรียบแล้วนะครับ ครูพงษ์สามารถที่จะได้เปรียบด้วยการนำเรือกินม้า ฝ่ายอาชา นำขุนกินม้านะครับ ที่จอสี่ ครูพงษ์นำเรือกินโคน อาชานำเรือออกคลองครับ ครูพงษ์นำเรือกินเบี้ยรุก ฝ่ายอาชานำเรือมาปิด จังหวะนี้ครูพงษ์ก็ แลกเรือเลยครับ รุก ฝ่ายอาชาใช้ขุนกิน และในเกมนี้นะครับ ฝ่ายอาชา ตัดสินใจขอยอมแพ้ไปนะครับ ด้วยการกดยอมแพ้นะครับ